อ่า ตอนนี้นะคะก็ กำลังจะประกอบเตียงนะคะ เตียงสำหรับรถ ฮอนด้าสเตปวากอน นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ ภายในรถ ก็เดี๋ยวจะต่อสูงขึ้นมา สี่สิบ เซนนะคะ จริงๆแล้วก็ปรับระดับความสูงได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันค่ะ ประกอบโครงเหล็กแล้วนะคะ ก็ ใส่มาในรถเลย ใส่มาแบบนี้ละ เตียงนี้นะคะ จะรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลนะคะ อ่า
それはにか。
เบาะตัวนี้เราก็จะพับเอนหลังไปแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะประกอบ แล้วก็จะใส่เบาะค่ะ เบาะนอน
แบบนี้เราเดียว
โอ้ เบาะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเวลานอนเดี๋ยวเราก็เอาผ้านุ่มๆมาปูอีกทีนะคะ จะได้อุ่นค่ะ
อันนี้เป็น助手席後ろ側。
อืม
助手席後ろ側に。
เป็นทรงยาวใช่ไหม ใช
なんかもう全部。ああ、運転席後ろ、運転席後ろ。
่ อืม
ああ。
เนี่ยเขามีเขามีให้ติดด้วยนะ เนี่ยแผ่นกาวอ่ะ เป็นฟันแบบให้ติด อ๋อ เบาะมีสามแผ่น อืม ประกอบง่ายเลย โอ้โห เดี๋ยวจะได้เตียงแล้วนะคะ <laughs> ท่านี้นอนกันสบายไม่ต้องเบียดกันแล้ว กำลังประกอบแผ่นข้างหลังกันอยู่นะคะ โอเค แผ่นนี้
นี่ก็นะเปิดตะเกียบか。
อ๋อ เวลาแกะออกอย่างนี้ อ๋อ โอ้โห กว้าง <laughs> ท่านี้แหละนอนกันสบาย ค่ะ พ่อแม่ขึ้นขึ้นไปนอนแล้วค่ะ
ああ。
เป็นไงบ้าง <laughs> อันนี้นะคะ
いや、多分。
ความความยาวนี่ยาวได้ถึงเท่าไหร่นะพ่อสอง
สองเมตร
สองเมตรนะคะ ความกว้างนะคะ อยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบเซนค่ะ อันนี้เราก็จะนอนได้นะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างนี้เก็บของค่ะ เวลาเราเก็บของนะ เราจะเก็บของด้านใต้ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็นอนข้างบนกันนะคะ ตอนนี้สบายแล้ว
โหปะกอบก็เสร็จไก่นางอยู่ ใช่ปะ
นอนได้
เอาดีเนาะ
ใช่
พอก็เก็บของกับขั้นหลังอะเนาะเนี่ยได้เยอะ ไปแคมปิ้งก็สะดวกกันนั่นเนี่ย
ใช่ สะดวกมาก อันนี้ราคาอยู่ที่เป็นเงินไทยสองหมื่น สองหมื่นบาทเนาะ
ใช่ประมาณสองหมื่นบาท
อันนี้เราสั่งซื้อจากอะไรหลักเต้งใช่ไหม
ใช่รักเต็งอ่ะ
เว็บไซต์หลักเต้งของญี่ปุ่นค่ะ
อืม
เขาทำของเป็นรุ่นเอ่อรถรุ่นอื่นๆก็ทำนะบริษัทเนี้ยมี
อืม
มีหลายรุ่นเลยที่เขาทำเบาะแบบนี้คันนี้เราก็ไปแคมปิ้งกันสนุกแล้วค่ะ
ใช่ อ่าไม่ใช่น้องก็นิสัยของก็สะดวกนะ
อืมใส่ของก็สะดวก
อืม
ค่ะแล้วแม่แม่แหม่มก็จะไปนั่งข้างหน้านะคะ จะไปนั่งข้างหน้ากับพ่อแว่น แล้วโนอาก็นั่งข้างหลังตรงนี้ใช่ไหมคะนั่งข้างหลังตรงนี้ เวลาที่เราไปเที่ยวกันเนี่ยนะคะ เราก็ แค่พับเบาะตัวนั้นนะคะ ลงนะ เบาะนั่งพับลงแล้วก็เอาที่นอนเนี่ยค่ะปุ๊บ เราก็สามารถนอนได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ แว่นไปทำงานแล้วค่ะเนี่ยพอแว่นไปทำงานแล้วเดี๋ยวแม่แหม่มก็ อยู่บ้านเนี่ยค่ะ ดูงานสวนนิดหน่อยเดี๋ยวจะดูดอกไม้ดูผักสลัด ผีเสื้อมาไข่อีกแล้ว ผีเสื้อค่ะ เราเราปลูกแบบว่า ปลอดสารเนาะผีเสื้อก็จะมาไข่แบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มก็ปีนข้ามรั้วตรงนี้เลย อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ โอ้โห เราไม่ได้ใช้ยาเคมีเราก็ต้องมาเดิน เก็บหนอนออก ไอ้เจ้าผีเสื้อไข่เต็มเลย โอเคนะคลิปนี้แหม่มไปก่อนนะคะ เดี๋ยวดูแลสวนผักก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ